บอกฮุงลูกเฮ็ดหยังบุนี่
Vad är det, mamma?
อะไรลูก เดี๋ยวแม่ทำสปาเกตตี้ให้นะ köttfärssås
เบิ่งกับเพชรให้คุณยายไปพี่เมื่อเอามาใส่อะไรเพชร
ก็จังว่าบ่แม่นเต้าหัว
อ่ะนะคะนะคะนะคะ
บ่ได้บอกโพดเด้อ
นางเพชรซี่บ่ได้โพดด้วยนี่งามบ่ลูกมักติ
Hej.
ชอบไหมสวยเนาะกระเป๋าไปไหนลูกเอากระเป๋ามาสะพายด้วยเออแล้วกระเป๋ามาสะพายด้วยลูกมันจะได้ครบชุด
อันนี้กระเป๋าแม่มัน
มันไปเสนอหน้าคนกระเป๋ามึงอยู่เลยมันเป็นคน
ไปเห็นหม่องเสียงเงินแม่
ผู้ใดสนใจติดตามได้นะคะกดติดตามได้ที่ช่องแม่ปูแม่ปูอย่างว่าลืมซื้อนะ
เออแม่ป่วยลูกป่วยละเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออเออเบิ่งเบิ่ง
แม่ปูแอนลูกปูไปไปออกไปข้างนอกลูกมันมาแจ้ง
มันมืดไม่เห็นออกมา
โอ้ตายแล้ววันนี้มาดูการเพชรอ่าเพชรซี่เดินแบบแทนแทนแท้ตามยายมาตามยายออกมามาหมองแกงแกงพี่ลูกบ้านนี่ฟังได้สี่ภาษาภาษาอังกฤษภาษาสวีเดนภาษาลาวแล้วก็ภาษาไทยเด้อเพชรซี่เดินแบบไปทางนู้นเลยวันนี้แม่ใหญ่น้อยชวนชมเพชรซี่เดินแบบนะคะพอมึงเตรียมตัวนะเด้อใส่นมบ่เฮ็ดงานไปหลายๆเด้อบอกพ่อนะสพอรับแพงงาฟดูยาคันฮอบบอชเออเนี่ยกูบอกเรื่องนมมันจะบอกให้พ่อเก็บกันไปหลายๆเด้อมันบอกว่ามันมีเยอะคอ
มันจะไปลือเสือในกู บอกมันจะไปลือเสือในกู
เออมันสิไปมันสิเลยเสือในแม่มันมาบาน
ไม่ต้องลือเพชรไม่เอา
ไม่ต้องรื้อแล้วเพชรเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าแม่แม่แกใส่เสื้อชั้นในเบอร์อะไร
น้องหนำแม่
มาเร็วมายืนตรงนี้เนี่ยมายืนแล้วเดี๋ยวยายจะถ่ายรูปบอกแฟนคลับด้วยแฟนคลับสวยไหมคะแฟนคลับน้องเพชรซี่นะคะสำหรับใครอยากดูการการการใช้ชีวิตของเด็กน้อยสามคนนี้ให้พิมพ์ไปที่แม่ปูแอนลูกปูนะจ๊ะนี่เพชรซี่เขาเดินแบบใส่เกิบส้นสูงด้วยนะคะหนึ่งความหักนะคะของเด็กหน่อยนะจ๊ะโดยรักใจใส่จ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ